สวัสดีครับ เจอกันทุก2 ทุ่มนะครับผม พอดีพี่กำลังจะแพ็คของส่งให้คุณลูกค้าที่เคหะร่มเกล้าซอย 37 ครับผมแถวลาดกระบังนะครับผมคือพี่เขาดูคลิปใน YouTube ครับแล้วสนใจรุ่นนี้นะครับผมแต่พอดีพี่เขาใช้ไลน์ไม่เป็นคือไม่ได้ใช้ไลน์นะครับผมใช้ YouTube อย่างเดียวก็เลยการคุยอาจจะลำบากนิดหน่อย พี่ก็เลยโทรมาปรึกษาพี่นะครับ ก็คุยไปคุยมาก็คือสรุปคือแกดูตัวนี้แหละ แต่ว่าแกเรียกไม่ถูกนะครับ อาจจะงงๆนิดหน่อยนะครับ ก็คุยจนได้เป็นว่าคือเอาตัวนี้แหละ ตอนแรกแกจะเลือกสีดำครับ แต่ว่าพี่บอกมันมีสีเขียวด้วย ก็แนะนำแก แกก็เลยเอาสีเขียวดีกว่านะครับ ก็เลยเอาตัวจริงมาให้ดูด้วยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีเขียวแบบเขียวทหารนึกถึงเสื้อทหารครับ เสื้อทหารสีแบบนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวขายดีเพราะจอมันใหญ่มากเห็นไหมครับ จอเนี่ยใหญ่ตัวเลขใหญ่มากนะครับ คนสายตายาวสำหรับคนแก่นะครับ ใช้แบบนี้จะเห็นอ่านเวลาง่ายครับ มีทั้งวัน วันอันนี้มีวันจันทร์วันอังคารวันพุธ มีเดือน มีวันที่เวลา มีไฟ เป็นรุ่นแบตเตอรี่ 10 ปีนะครับ กันน้ำได้ 50 เมตรสบายๆนะครับ เนี่ยมีปลุกจับเวลาเวลาถอยหลัง มีคือหลักๆที่ต้องใช้เรามีครบหมด มีไฟด้วยนะในที่มืด นะฮะ มีไฟ 2 ดวงด้วย คือเรียกว่าในราคาที่จ่ายตัวนี้คุ้มมากถ้าคนแบบต้องการตัวใหญ่ๆตัวเลขใหญ่ๆนะครับ โอ้คุ้มนะครับ เป็นสินค้าใหม่เลยครับ ของแท้นะครับ ประกันศูนย์ CMG 1 ปีครับ พร้อมกล่อง คู่มือแล้วก็ใบรับประกันศูนย์หมดเลยนะครับผม นะครับ ยังไงสนใจตัวนี้เป็นสีเขียวครับ สนใจยังไงนะครับ ทักมาในไลน์ที่เขียนไว้นะครับ หรือแอดจากเบอร์โทรก็ได้นะครับผมหรือทำไม่ถูกก็ทำเหมือนพี่เขาก็ได้ครับ โทรมาปรึกษาพี่ได้นะครับ เดี๋ยวให้คำแนะนำได้นะครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี 19 นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ 2 ทุ่มครั้งหน้านะครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับผม